กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับพอดแคสต์ในช่อง Talk with Gluay นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องประโยชน์ของการตื่นเช้ากันดีกว่า
ได้ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเป็นคนที่อยากตื่นเช้า แต่เอาเข้าจริงๆคือทุกครั้งพอถึงเวลาเช้าแล้วไม่สามารถลุกออกจากเตียงได้ ซึ่งรู้สึกว่าไอ้มันมีเป้าหมายตรงเนี้ยที่เราตั้งไว้แต่มันไปไม่ถึงเป้าสักทีใช่
ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันทำไม่ได้สักที จริงๆอ่ะ การตื่นเช้ารู้ว่ามันมีประโยชน์นะ อยากเป็นคนที่ตื่นเช้า แต่ตื่นยากมาก ก็อยากจะรู้ว่าคุณดาด้าเนี่ยจะมีคำแนะนำอะไร มีหนังสืออะไรดีๆที่คุณดาด้าอ่านมาแล้วอยากจะแนะนำไหมคะว่าทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถตื่นเช้าได้ตามที่ใจคาดหวัง นี่คือถือเป็นเป้าหมายของปีนี้เลย สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ ค่ะ คุณ Gluay ก็ดีแล้วนะคะที่คุณอ่ะอยากตื่นตอนตีห้า
ค่ะ
เพราะว่ารู้ไหมว่าตอนตีห้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาทองของสมอง ก็คือว่าพอเราตื่นตีห้าปุ๊บสองถึงสามชั่วโมงเนี่ยค่ะสมองมันจะปลอดโปร่งทะลุปุโปร่งมาก
อืม ก็คือถ้าเราตื่นตีห้า ช่วงเวลาหกโมงถึงเจ็ดโมง คือเวลาทองของเรา
ใช่ค่ะคือสมองมันจะจัดระเบียบข้อมูลและตื่นเช้ามาปุ๊บสมองปลอดโปร่งแน่นอน
ค่ะ มันไบรท์มันไบรท์
ใช่ค่ะ
แล้วเราทำ เราต้องทำยังไง มีวิธีการหรือ shortcut ยังไงไหมคะ ที่จะตื่นตีห้าได้เนี่ย
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องไปดูย้อนไปดูว่าคุณกล้วยนอนกี่โมง
ค่ะ อืม ไปที่ต้นเหตุ
คุณกล้วย ใช่ค่ะคุณคุณกล้วยนอนเวลาเท่าไหร่ถ้าคุณกล้วยนอนมากพอสำหรับตัวคุณกล้วยเองอย่างอาจจะต้องการเจ็ดชั่วโมงหกชั่วโมงคุณกล้วยก็ต้องมาคำนวณแล้วควรจะนอนกี่ทุ่มแต่บางครั้งอ่ะอาจจะแบบอยากนอนสักสองทุ่มครึ่งเงี้ยแต่เรานอนไม่หลับเนาะ
ค่ะ
เราอยากจะไปนอนสามทุ่มก็แบบมันมันนอนไม่หลับเราอาจจะมีเรื่องจากการทำงาน
ค่ะ
เรื่องจากความเครียดของที่ทำงานมาอย่างเงี้ยทำให้เราพะวงได้เทคนิคในหนังสือเล่มเนี้ยเขาก็บอกว่าวิธีการเลยนะหนึ่งห้ามเล่นโทรศัพท์เลยโซเชียลหรืออะไรที่มันทำให้เราแบบสมองไม่พักผ่อนน่ะก็คือ
อืม พวกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายคลื่นสัญญาณทั้งหลาย
ใช่งดเลยค่ะ งดเลยค่ะ
อืม
เทคนิคที่ที่เราใช้ด้วยเหมือนกันก็คือหนึ่งอาจจะสวดมนต์ก่อนนอน
อื
อันนี้แน่นอนเลยง่วงนอนแน่นอน
ม <chuckles>
<laughs> แล้วก็สองในหนังสือเขาแชร์ว่าให้เราอะเขียนบันทึกเขียนบันทึกของเราแต่การเขียนบันทึกเนี่ยไม่ใช่ว่าเขียนว่าวันนี้เราทำอะไรไปได้บ้างนะเพราะว่าสมองมันก็จะกังวล
ค่ะ ค่ะ
ให้เขียนว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไร
อ๋อให้วางแผ
เป้าหมายเราจะทำอะไร
น
คือความคิดเราจะเป็นบวกเราเราจะไม่ลบอะ
ค่ะ
ถ้าเราเขียนว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างวันนี้เราไม่พอใจอะไรเงี้ย
อ่า
มันจะเป็นลบแหละ
อืม
ค่ะเขาก็บอกว่าเอ่อมันจะทำให้หลับง่ายขึ้น
ค่ะ โอเค ก็คือเทคนิคคือหนึ่ง ไม่ควรจับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ใช่ค่ะ
ก่อนนอน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมสองก็คือ สวดมนต์ทำจิตใจให้สงบ
สวดมนต์ใช่อันนี้ทำทำอยู่ค่ะ
อืม ค่ะสามก็คือให้เขียนบันทึกก็ได้ใช่ไหมคะซึ่งแต่ว่าเทคนิคการเขียนบันทึกเนี่ยคือเราจะต้องเขียน
ใช่ค่ะ
แบบ จินตนาการ
ค่ะ
พรุ่งนี้เราจะเป็นยังไงเราจะทำอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมอืม
อ่าใช่ค่ะ ทีเนี้ยพอเราหลับแล้วเราก็ อยากจะตื่นตีห้าอันนี้อันนี้ย้อนมาที่เราอยากตื่นตีห้าเนาะ
ค่ะอืม
บางทีมันทรมานใช่ไหมคะคุณกล้วย
ใช่
ถ้าคุณอยากตื่นตีห้าปุ๊บคุณตื่นมาคุณง่วงไหมคะ
คือเอาจริงๆเนี่ยตั้งใจจะตื่นตีห้าทุกวันนะ
ค่ะแล้วแล้วคุณรู้สึกมันยังไงมันทรมานไหมคะ
ยังไม่เคยถึงรู้สึกนั้นเพราะมันไม่เคยได้ตื่น
<laughs> อ๋อ เพราะว่าคุณไม่ได้รับ ความทรมานนั้นมาใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเราจะแชร์ให้
<laughs> ยังยัง ได้
ให้ทุกคนฟังก็คือ
ค่ะ
เขาบอกว่าการตื่นเช้าอะสมองเราอะไม่ต้องไปกำหนดว่าแบบ ฉันจะต้องตื่นเช้าอีกแล้วเหรอมันเหมือนมันทรมานอะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อย่าให้สมองอะ เหมือนไม่ปรับ mindset อะ
อืม
อย่าไปจับว่ามันทรมานแต่ให้ให้เราอะปรับว่า
อืม
เราจะต้องทำอะไรบ้างพวกเนี้ยเป้าหมายเราตื่นมาเราต้องทำอะไร
<laughs> ให้ให้รู้สึกเหมือนตอนที่ว่าเราจะไปเที่ยว
เออก็ได้นะคะ
ใช่ไหม
เป็นเป็นความรู้สึกที่ดีมากเพราะว่าไม่รู้ว่าตื่นมาทำไมแต่เช้า
<laughs> ที่ ที่แบบว่า เพราะว่าถ้าตื่นคือทุกครั้งที่รู้ว่าเราจะไปเที่ยวเนี่ย คือมันจะตื่นก่อนแทบจะไม่นอนอะ
ใช่ค่ะทำไมคะมันเป็นเพราะอะไร
มันเป็นความที่สมองเราจดจ่อ
เห็นไหม เป็นคิดเป็นแง่บวก
อื
มันแบบไม่คิดว่าฉันต้องตื่นมาทำอะไรอย่างเงี้ยนี่อันืนี้ก็ได้ผลค่ะ
ม อ ม อืมเที่ยวทุกวัน
ใช่ <laughs> เที่ยวทุกวัน
<laughs>
แต่ว่าอย่าไปกดดันตัวเองเยอะแบบเหมือนแบบฉันต้องตื่นเช้าให้ได้แบบคุณกล้วยอย่างงี้ไง
ค่ะ ใช่ แต่ก็ไม่เคยได้นะอ่า
ฉันต้องตื่นให้ได้มันเลยไม่ได้เพราะมันรู้สึกเหมือนมันโดนบังคับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลอกสมองอีกนิดหน่อย
นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือเหมือนเป็นการสร้างแรงจูงใจเนาะสร้างแรงจูงใจว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นไปทำอะไรอะไรเงี้ยกระตุ้นอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ กระตุ้นกระตุ้นอะไร
มันก็จะทำให้แบบเรา เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะตื่นเช้ามากขึ้น ไม่รู้สึกแบบว่าขี้เกียจไม่รู้สึกแบบหดหู่ไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรเงี้ยอืมโอเค
ใช่เหมือนเราไง ตอนนี้เราก็ตื่นได้แหละ
นี่ก็คือ เคล็ดลับง่ายๆ คือเริ่มเริ่ม basic step ไปก่อนว่า เอ๊ะ แล้วเราต้องมาทำยังไงนะ เราถึงจะตื่นเช้าได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อใน อี พี หน้านะคะ ว่ามันจะมีเทคนิคทำตัวกระหาตัวกระตุ้นในการตื่นเช้ายังไงนะคะ ที่เราเอาไปใช้ได้เลยทันที เพราะทุกวันเนี้ย อี พี เนี้ยที่เราพูดมาเนี่ย มันก็คือเป็นไอเดียตามความเข้าใจคร่าวๆก่อน เดี๋ยว อี พี หน้ามาเรียนรู้เทคนิคกัน ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะใครที่อยากเป็นคนตื่นเช้า
ค่ะ
หรือใครที่อยากเลิกเป็นมนุษย์ตื่นสายสักที มาติดตาม อี พี หน้ากันค่ะ
ค่ะ
วันนี้ Gluay กับดาด้าไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ